วันที่ 4 เดือน 3 ปี 2023 ประมาณ 116,000 วันนี้เดี๋ยวผมขายให้ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโป้ง MUSHROOMCAR นะครับ วันนี้มีรถจะมารีวิว 1 คันนะครับ เป็นรถ Honda CRV นะครับ ปี 2017 นะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ ตัว 1.6 DTL นะครับ ท็อปสุดเลยขับ 4 นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมรถกันครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว CRV นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ออกห้างป้ายแดงเนี่ย1,699,000 ได้นะครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับ วันนี้ ด้านหน้านะครับไฟนะครับก็จะเป็นไฟ daytime running light นะครับกระจังหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นโครเมียม 2 ชั้นนะครับ ด้านบนเป็นขนาดยาว ด้านล่างเป็นโครเมียมขนาดใหญ่นะครับกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะตัดด้วยสีเทาเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ ไฟตัดหมอกด้านล่างจะเป็นทรงแนวยาวนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านข้างกันนะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ อันนี้รัดกับยางมิชลิน 235 60 18 นะครับ เป็นยางปี 2020 นะครับ ปลายปีนะ สัปดาห์ที่ 37 นะครับ คิ้วด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้านเนาะ ตัดกับตัวรถสีดำนะครับ ที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็จะมีคิ้วโครเมียมที่ด้านขอบประตูนะครับ ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับ คิ้วกันกระแทกด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ตัดด้วยเป็นสีดำด้านนะครับ บันไดด้านล่างเป็นสีเทา นะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง เริ่มแต่ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนมีครีบฉลามด้วยนะครับ มีใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ ไฟเนี่ยเป็นไฟแบบใหม่เนาะสวยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นคิ้วโครเมียมขนาดยาวนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็น กล้องมองด้านหลังนะครับ กล้องมองหลังเนาะนะครับ แล้วก็มีคิ้วกันกระแทกนะครับ อยู่ที่กันชนนะครับเผื่อของยกของหนักๆอะไรเงี้ยนะฮะ คิ้วด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านตัดกับตัวสีเทา มีปลอกท่อเสียด้านหลังด้วยนะครับ ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้านะครับใช้มือ แตะได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มปิดไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว7ที่นั่งท็อปสุดเลยนะครับก็เบาะสามารถพับได้นะครับเป็น3ตอน นะครับ พับได้ง่ายมากเลยนะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในรถกันนะครับ ก็ตัวนี้จะสามารถล็อกรถโดยวิธีการสไลด์ได้เลยนะครับเปิดรถล็อกรถนะครับ แผงประตูตกแต่งด้านข้างจะเป็นหนังสีดำนะครับสลับกับลายไม้นะครับแล้วก็ตรงที่เปิดจะเป็นสีเทาเมทัลลิกเนาะนะครับมีลำโพงตัวที่5ตัวที่6ด้วยอยู่ที่กระจกนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ8ทิศทางนะครับตรงนี้ก็จะมีปุ่ม push start อยู่ที่พวงมาลัยก็จะมี พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ Cruise Control นะครับสามารถวางสายรับสายโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยนะครับ Paddle Shift นะครับไฟหน้าเป็นออโต้นะครับเกียร์ตรงนี้พิเศษมากเลยนะครับเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ถ้าเป็นตัวเบนซินเนี่ยจะเป็นคันโยกนะครับแต่ถ้าเป็นดีเซลเนี่ยจะเป็นปุ่มกดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้รถมือเดียวเลยนะครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 126,000 โลนะครับ อันนี้รถเข้าสู่ทุกระยะเลยนะฮะก็เดี๋ยวเปิดดู book service กันหน่อยนะครับ book นี่ลงไว้ที่ ครั้งสุดท้ายนะครับวันที่4เดือน3ปี2023ประมาณ 116,000 เนาะตอนนี้มันเว้นรถวิ่งมา 120,000 กว่าๆนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับหมดปี67นะครับเดือนอะไรเอ่ย ตุลาคมนะครับตุลาคมหมด67นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ด้านหน้ารถอ้อลืมไปตรงนี้ก็จอจะเป็นจอขนาด7นิ้วนะครับแล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับก็รถค่อนข้างน่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ภายในเนี่ยดูเรียบหรูมากเลยนะครับจะเป็นสีดำตัดกับลายไม้นะครับด้านข้างจะมีคิ้วบันไดนะครับแล้วก็ เป็น มีสีมีแสงด้วยเนาะเป็นคิ้วบันได มีแสงนะครับ เหมือนเดิมนะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับหากซื้อไปใครบอกมีชนเอากลับมาคืนได้เลยนะครับทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนระบุลงในสัญญาซื้อขายได้นะครับถ้าใครบอกมีชนเอากลับมาคืนได้เลยนะครับผมแถมเงินให้อีกเลยคันนี้ 200,000 บาทนะครับรับประกัน 1,000,000% ว่ารถไม่มีชนนะครับ ภายในห้องเครื่องเนี่ยล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับก็คานหน้าเดิมเดิมหมดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยววันนี้ มีราคาพิเศษให้เลยนะครับ ผ่อนเนี่ยผ่อนได้สูงสุด 84 งวดเลยนะครับ ผ่อน 84 งวดเนี่ยก็ผ่อนเดือนละประมาณ 12,900 นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขายให้ราคาอยู่ที่ 759,000 บาทพอนะครับ ก็ ถ้าท่านใดเห็นแล้วสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0853154242 นะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับ ก็เรามีบริการจัดส่งถึงบ้านเลยนะครับ ไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์เซ็นถึงบ้านเช่นกันนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็หรือที่ Line @MUSHROOMCAR ที่เพจ Mushroom Car ก็ได้นะครับ อันนี้รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้ด้วยนะครับ 1 ปี 10,000 กิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมลาไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อยากสนับสนุนคลิปยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกัน เดี๋ยวนี้ไปแล้วไปจริงๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ